อุ๊บยังไง บุ๋มปนัดดาพูดแบบนี้หลังถูกสงสัยเป็นดาราใกล้คลอด เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาทันทีขาเผือกทำการบ้านกันทั้งคืนไม่ได้หลับ ไม่ได้นอนหลังโปรดิวเซอร์รายการข่าวใส่ไข่ แองจี้หลุดพูดกลางรายการว่ามีดาราดังส่วนคำใบ้ของดาราคนที่สองแองจี้เผยว่าเป็นคนที่มดดำรู้จัก
สองคนตั้งท้องใกล้คลอด
เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง พร้อมกับหย่อนคำใบ้อีกว่าเป็นดาราดังระดับประเทศอายุพอๆกับมดดำคชาภาตันเจริญ เป็นคนที่มดดำรู้จักมีผลงานตลอดเห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัดเป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่องจะคลอดก่อน รถเมล์คนึงนิดจากสมิทธานนท์และไออภิสดาเครือคงคา ส่วนคำใบ้ของดาราคนที่สองแองจี้เผยว่าเป็นคนที่มดดำรู้จัก เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง มีความสามารถหลากหลายท้องแก่ใกล้คลอดเช่นกันแต่ยังไม่มีใครทราบว่าท้อง ซึ่งทางด้านของพิธีกรสาวบุ๋ม ปนัดดาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อถูกโยงประเด็นที่เกิดขึ้น ล่าสุดด้านของบุ๋มปนัดดาได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐออนไลน์กับประเด็นที่เกิดขึ้นว่า ตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะมาทำงานต่างจังหวัดแต่ถ้ามีข่าวอะไรจะชี้แจงเองตามสไตล์ของแม่บุ๋ม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร คงต้องรอให้ทางบุ๋มปนัดดาออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง